ครับพี่น้องครับ นี่คือขบวน กลองยาวจาก
ผ่านจุดที่2แล้วนะคะขบวนรถประชาสัมพันธ์กำลังเคลื่อนผ่านจุดที่2นะคะที่ท่านได้เห็นอยู่นะคะจะเป็น ภาษาประจำปี 2552 นอกจากนั้นนะคะเรายังมีการ
โอ้ผมเป็น ผมงามมาดิ
พ่อตรวจยาวบัน
ไม่
เดี๋ยวก่อนแล้วเราสิน้อยใจไปเป็นตั้งนานหรือเปล่า
เป็นขบวนต้นบ้านอุดมพัฒนาหมู่ 10บ้านผัก2หมู่ 5และบ้านคำสมบูรณ์หมู่ที่ 7 เรื่องเมืองเองลำดงใหญ่ โดยใช้ชื่อชุดการแสดงว่ารำหนุ่มสะออนสาวมีผู้แสดงทั้งหมด 33 คน ประกอบไปด้วยชาย 17 คนหญิงอุดมศักดิ์เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จากโรงเรียนนิคมสร้างตนเองลำดงใหญ่ นางฟ้าตัวน้อยๆบนต้นทีตราประสมพันธ์ สร้างตนเองลำดงใหญ่ที่ให้การสนับสนุนขบวนฟ้อนรำ
เอาขึ้นน้ำก่อน
บ่ก่อนจ้าเถื่อจนหอ
เป็นตา
เกี่ยว
คนหนาเพิ่นลูกสาวเพิ่น
เออ บ่ยอม
ก็หนาบูแท้
ของเราเบิดเองบ่ได้เช่าเข้ามาดอก ไปเปลี่ยนแต่ชุดหนึงชุดโจงกระเบนเพิ่นว่า
โอ้ยมางามแท้เนาะ
ย้อนไปความ
เอ้ยนางฟ้าหน่อยนางฟ้าใหญ่ บ้านเฮา ลูกไฟคืองามคือแม่เดี๋ยวว่าไหม ยิ้มแน่ยิ้มแน่ ไปซะนะ
ก่อนนี่นะ ก่อน ก่อนนอกอะไรเนี่ย
นี่บ่กิน
หน่อยกระบาลใหญ่เนาะน้องงอกำนวนสว่างมาเดียวกันนั่นละ ชนะ อนุบาลนะคะ